สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยวน้ำตก น่าจะเป็นเจ็ดสาวน้อย ได้ออกมาขับสักที หลังจากที่ไม่ได้ขับมานานเลยนะ วันนี้ก็ไปทั้งหมดประมาณห้าคัน ไปกันน้อยๆแต่ก็น่าจะสนุกอยู่ วันนี้เขาจัดหลายทริปนะ แต่เราเลือกที่จะไปกับ กับกลุ่มเรานะ ก็ไป ไปเจอกับปั๊มน้ำมันที่เดิมนะครับ ปั๊มน้ำมันขวัญใจ ขวัญอะไรไม่รู้อะ เช้ามาก็มีฝนลงเม็ดหน่อยนะ ฝนตกด้วย แต่ก็ไม่หนัก ตอนนี้ก็หยุดแล้ว คาดว่าน่าจะตกอีก เพราะดูท้องฟ้ายังมืดอยู่เลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะหกโมงแล้ว โอเค เดี๋ยวไปเจอที่ปั๊มเลย ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับกำลังจะออกเดินทางนะครับ ไปเจอเพื่อนอีกสองคันข้างหน้า ตอนนี้รถก็ปกติครับ เติมน้ำมันเต็มถัง ไม่รู้จะวิ่งได้เท่าไหร่ เดี๋ยว set ขอ set trip ก่อนแป๊บนึง set trip B แล้วกัน
เอาแผนที่เปล่า
ไม่เป็นไรขับตามไหม เดี๋ยว set trip ก่อน <coughs> โอเคออกแล้วนะครับ ถนนแฉะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ <coughs> ปั๊มแถวราชพฤกษ์นะครับ มารับพี่คันหนึ่ง <coughs> นี่ฟอร์ซ่าตัวแรกสีขาวเนี่ย ตอนนี้ก็สี่คันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอปั๊มน้ำมันแถวรังสิตอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นห้าคนพอดี เชิญเชิญ โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ปั๊มน้ำมันรังสิตครบแล้วครับ ห้าคันหนึ่งสองสามสี่ห้า
อะไรครับถ่ายอยู่ครับ
ใช่นะครับตอนนี้ห้าคันแล้วครับครบแล้วครับ ครบแล้วครับตอนนี้จะไปกินข้าวครับ แต่ยังไม่รู้ว่าที่ไหนนะ ไปอ่างเก็บน้ำอะไรนะ
อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก
อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก สวยป่ะที่นั่นอ่ะ
ดีโค้งดีอย่างเงี้ย
เฮ้ย
รอบอ่างรอบอ่างเลยจริงจริงเดี๋ยวไปบินโดรนสวยๆ
เหรอ เฮ้ยใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยวเอาเอารูปโดรนมาให้ด้วยนะ
ได้ได้ได้
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้ไปมาทุกที่เลยใช่ไหมเนี่ย
เออ
เดี๋ยวมี โอ้มีโค้งด้วยเหรอ
เออ
นี่ถูไถถูไถนำเสนอ
เออคือตรงลุงเลย
เฮ้ยเจอจานเวียด้วยเหรอแน่นอนว่ะ
เคยเคยเจอกันแล้ว
แน่นอน
เคยชนแก้วกันแล้วทีนึง
ผมดูคลิปทุกทุกคลิปเลยอ่ะ
เหรอ
เออแต่ตอนนี้มันไม่ไม่รู้มันทำอะไรไม่ไม่ออกแล้วคลิป
มันก็ออกอยู่นะ
เนี่ยช่วงนี้ไม่ออกแล้ว
อืมน้ำมันมันแพงอ่ะ
ไม่ เห็นไปโพสต์อยู่ว่ารถตักดิน
เหรอ
ทำทำธุรกิจรถตักดินไง
อืม
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันร้านอาหาร
ไปลุยกัน
อันนี้อันนี้ข้าวแกงข้าวข้าวแกงบ้านสวนใช่ป่ะ ข้าวแกงบ้านสวนโอ้โหที่นี่ใหญ่มากเลยนะ ที่นี่ใหญ่มากเลยนะ นี่ข้าวมันไก่
อันนี้กล้องชนกล้องเนาะ
นี่ นี่เท่าไหร่เนี่ย
สี่ห้าครับสี่ห้า
โอ้สี่ห้า
น้องกับเพื่อนเลยสี่ห้า แล้วเราบรรทุกมาห้าสิบ
ใหญ่ใหญ่ที่นี่ใหญ่มากเลยอ่ะ
ปกติมันจะมีโซนฝั่งนู้นแต่ก่อนเป็นโซนฝั่งนู้น
อันนี้สระบุรีป่ะ
ใช่
ไปกินข้าวกันอิ่มแล้วครับผม เตรียมตัวตอนนี้ก็จะไปอ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก ก็ ใน จี พี เอส บอกว่าอีกประมาณ แปดสิบ ถึง เก้าสิบ โลนะครับ ตอนนี้ก็พักนะครับ
อ๋อ
อันนี้ปั๊มน้ำมันสระบุรี เดี๋ยวขับไปขับไปพักไปเดี๋ยวก็ถึงครับ อีกกิโลนะ
ใช่เหรอพี่ใช่เหรอ
เจ็ดสาวน้อยอ่ะ
แต่เราไปอ่างเก็บก่อนนะพี่ยี่สิบเก้ากิโล
เท่าไหร่
เก้า
ถึงจะไปอ้อม
ทำไม ห้องน้ำพังไหม
พัง
โคโคตรนานอ่ะ
โอ้ยเมื่อกี้เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้ อันนี้คือสสัมภาษณ์กันเลยนะสองกล้องสามกล้องเนี่ย
เออนี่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 กล้องเลย
นี่กล้อง
ก็บอกแล้วไม่เข้าเมื่อกี้ไงก็เดี๋ยวมาแวะทีเดียว
โอ้โห
ทีเดียวนะผมว่าเกรงใจพี่
โอ้ดูเหือแตกเต็มเลยอะ งานละเอียดว่ะ
แล้ว บอกว่าอะไรนะ บอกว่าจะจะเข้าให้มีความสุขเลยอ่ะ
ใช่
ไม่ต้องรีบมาแบบไม่ต้องรีบ
แบบไม่ไม่ไม่รีบไง
ไปตอนนี้พร้อมแล้ว คาดว่าน่าจะถึงเลย ถึงเลยไหมเนี่ยรอบเนี้ย ถึงเลยไหมเนี่ยรอบเนี้ย
แพงไหม สี่พันห้าครับ
โอ้โหตูดร้อนเลยอ่ะ เลยเลยเลย สวยไหมทุกคน สวยไหมทุกคน อันนี้คือ อ่างเก็บน้ำแก่ง มวกเหล็กไหม สวยนะ สวยอ่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเลาะไปนู่นนะแล้วก็ไปตรงนู้นไปตรงนู้น เนี่ยสวยสวย โอเคเดี๋ยวไปถึงที่หมายเลยแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เข้าไม่ได้ทุกคน ทางปิดอ่ะ
ไปเลย
ร้านกาแฟเหรอ ทำไมง่วงเหรอ ฮะ
เอาโดรนบินแล้วขับมอเตอร์ไซค์ให้มันแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย
ทุกคนเข้าไม่ได้อ่ะโอ้โหเสียใจเลย สวยด้วยอ่ะ เขาไม่ให้ขึ้นแล้วเหรอ โอ้เสียใจเลยอ่ะทุกคนสวยด้วยอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจุดหมายต่อไปนะครับที่จะไปกันก็ อาจจะเป็นเขื่อนเก็บน้ำ ไปเขื่อนเก็บน้ำต่อแต่ตอนเนี้ย คือคันหน้าเขาบอกว่าเขาอยากกินกาแฟเดี๋ยวไปแวะร้านกาแฟก่อน ที่ผ่านมาเมื่อกี้ที่เจอ ถึงแล้วนะครับน้ำตกนะครับ อันนี้คือน้ำตกชื่อน้ำตกอะไร อันนี้ชื่อน้ำตกอะไรเนี่ย
แกง
ฮะ
แกงลู
แกงลุ จอดเงี้ยแหละมา
ดูน้ำก่อนผ่านเนาะ
มันมันลึกปะล่ะ ฮะ
หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ดูดูคนดูคนดูคนลึกอะดูคน
ไม่ไหน
ไม่ลึกอ่ะคนยืนได้อ่ะ
ตรงไหนลึกเราก็ไม่ต้องลงไป
ตอนนี้มาถึงน้ำตกแล้วนะครับก็เดินทางตั้งแต่หกโมงตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วครับ เรา เรามาเพื่อสิ่งนี้เลยเนี่ย
เขาเราเสียค่านั่งแค่นะครับ
แล้วแล้วจุดกลางเต็นท์
คือน้ำตกสิ่งนี้เลยนี่
เอออธิบายเพื่อนๆด้วยสำหรับท่านที่มากางเต็นท์เขาจะให้กางตั้งแต่ห้าโมงเย็น
ตรงนี้ก็มีนะตรงนี้ก็มีนะเนี่ย
เฮ้ยห้าโมงเย็นใช่แต่คือ
ก็คือตรงนี้ไง
ตรงนี้เหรอ
ตามแค่ไงเพราะว่านักท่องเที่ยวก็คือจะกินเที่ยวเสร็จแล้วแล้วกลับไปแล้วเราก็สามารถกางเต็นท์ได้ที่บนแคร่นี้เลย
อ๋อ นึกว่าเราแม่นึกว่ามีจุดแบบกลางเต็นท์โดยเฉพาะอย่างเงี้ย
นี่ก็เนี่ยกางโดยเฉพาะในน้ำเย็น
โอเคเดี๋ยวพา นะ คนเยอะนะตรงนั้นอะ
มามามาพอเจ๊เวิงเจ๊เวิงบอกว่าถ้าเป็น เอฟ ซี เจ๊เวิงมาบอกกับที่นี่ แล้วเขาจะให้กินฟรีโต๊ะหนึ่งจริงไหมครับ
เขาไม่ได้บอกทางร้านไว้ไง
อันนี้ลูกเจ๊เวิง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เจ๊เวิงอันนี้เจ๊ คนละคนละคนละ
เจ๊อะไรกันแน่เนี่ยเจ๊เวิง
คนละคนคนละคนแล้ว
เจ๊เวิงเวิงเจ๊
เจ๊เวิง
เวิง
เวิง
อ๋อมาจากเมืองจีนใช่ไหม
อ่ามาจากเมืองจีน
ดูเขา
อ๋อไอ้เหี้ยแซวผมขอบคุณอาหารมื้อนี้นะครับใครเป็นคนสั่งครับเนี่ย
เต้สั่งครับ
อ้าวขอบคุณครับ
โอ้โห
เออ
วันนี้ก็เป็นพันอ่ะเฉพาะอาหารนะเป็นพันอ่ะ
นี่ น่าจะได้อยู่นะ
แกแกฉีกกล่องมากล่อง
เออเออเออฉีกฝามันมาดิมาใส่ส้มตำก็พอดีเลย
ใส่ส้มตำ
ไอหนึ่งเล็กมันชอบกินข้ออ่ะ
หืม
มันชอบกินข้ออ่ะ
เกี่ยวอะไรกันนะข้อเกี่ยวอะไรข้อ
เนื้อหนังมันไม่กินหรอกมันกินแต่ข้อ
นี่ไม่บอกกินกระดูกไอ้เหี้ย เลี้ยงกินข้อเองดียังมีเนื้อให้กินมั่ง
อุ้ยเราก็
เนี่ยเนี่ย เจอพวกข้อพวกอะไรพวกนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าทิ้งอย่าทิ้ง
ทำไม
ไอหนึ่งมันชอบ
อ๋อเหรอ
เนื้อไม่ต้องให้มันมันไม่ชอบ
อ๋อชอบข้อ
เออ
แต่อย่างนี้ยังไม่ให้กินข้อมันบอกให้กินกระดูก
นี่ก็ชอบกินนี่ด้วยเนี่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 ยอะไรเนี่ยเออชอบกินตะไคร้
ตะไคร้
เนื้อไม่เอา ไม่บอกกันโถ
ไออาร์ตนะ
เออ
อ้าว
นี่ได้จานแล้ว
งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะครับ
เฮ้ยเหล้าเหลือไม่เอามาเหรอ ฮะ
<coughs>
เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยแก้ว
เดี๋ยว เสร็จนี้ก็ คงแวะกินข้าวนิดนึงแล้ว ถ่ายรูปกลับแล้ว ก็สนุกดีวันนี้เป็นวันก็พักผ่อนเล่นน้ำโห สวยนะที่เนี่ย สวยนะที่เนี่ยสวยนะ เรามาถึงอุโมงค์ต้นไม้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ ไม่มีนะครับ โดนตัดหมดแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อจริงๆมันโค้งนี่เลยเหรอ
ออกไปพี่ขับช้าๆให้ผมได้ถ่ายเลยนะ ได้ได้ ผมจะถ่ายพี่รอบทุกคันเลย เฮ้ย พี่นำไปก่อนเลยพี่
โอเคนะครับ อุโมงค์ต้นไม้ไม่ไม่ไม่มีแล้วอ่ะ มันโดนตัดไปหมดแล้ว เนี่ยเหลือแต่เขาเนี่ย นั้นก็ ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าจากนี้ไปก็จะมุ่งหน้ากลับบ้านแล้ว ก็ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงในการขับถึงบ้าน สนุกครับวันนี้ ได้โดดน้ำตกได้ ผ่อนคลายวันนี้ก็ผ่อนคลายนะครับ มาน้อยๆก็ ก็สนุกนะไม่ ถ้ามากันเยอะไปมันก็ มันก็กระจายอ่ะแล้วมันก็ไม่ไม่สนุกอะ จากนี้ไปก็ขอมุ่งหน้ากลับแล้วครับ ก็วันนี้สนุกมากนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณ บ๊ายบายครับ